ในการรักษาที่เรากำลังทำแบบนี้นี่เรียกว่าอะไรคะหมอ
การกรอกเลือดหรือว่าภาษาเดิมก็คือ hijama หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า wet cupping
อ๋อ
wet cupping ก็คือว่าการกรอกเลือดแบบเปียก การ cupping แบบเปียกแบบเปียกก็คือเอาเลือดออก ไม่ใช่การดูดใช้ถ้วยดูดเฉยๆไอ้อย่างนั้นมันได้ไอ้ในกลุ่มไอ้การ cupping เฉยๆเนี่ยมันก็จะได้ผลลัพธ์ในส่วนของไอ้ เรื่อง pain เรื่องกลุ่มอาการปวดเป็นหลักเลย แต่ถ้าต้องการรื้อระบบร่างกายทั้งระบบก็คือมันก็ต้องใช้การกรอกเลือด
การกรอกเลือดอย่างนี้นี่คือรักษาไงหมอก็คือเอาเลือดออกแค่นี้มันคือจบเหรอคะหมอ
เอา สั้นๆก็คือแค่นั้นอ่ะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องเชิงลึกก็คือว่า ต้องไปเข้าใจเรื่อง กายวิภาคสรีรวิทยาเรื่องระบาดวิทยาเรื่อง immunology เรื่องระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายคือการที่เราเอาเลือดออกมันจะเกิดไขกระดูกมันจะเกิดการผลิตเม็ดเลือดแดงใหม่